ครับ กะ สวัสดีครับ ทุกๆคนครับ มื้อนี้พามา อ่าชมการออกกำลังกายนะครับ การออกกำลังกายแอโรบิคแด๊นซ์นะครับ อันนี้เพิ่นก็เต้นประกอบเพลงประกอบจังหวะล่ะนะครับ แต่ว่าเราก็บ่สามารถนำเสียงเพลงนะครับ มาออกให้ได้ยินได้นะครับย้านเกี่ยวกับ การติดลิขสงลิขสิทธิ์ของเพิ่นไปอีกนะครับก็เลยเอาแต่ท่าเต้นมาให้เบิ่งครับ นะครับก็อาจสิบ่ ได้อรรถรสปานใดนะครับ อ่าแต่ว่ากับเพิ่น ก็มีการเต้นก็ พร้อมเพรียงสวยงามเลยทีเดียวนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นจังหวะ นะครับ อ่าจังหวะเพิ่นสเต็ปเพิ่นนะครับเพิ่นก็เต้นไปตาม ตามเพลงตามดนตรีนะครับ ก็จะมี อ่าช่วงก่อนนะครับมีช่วงก่อนอยู่เด้ครับช่วงก่อน ช่วงก่อนเต้นนี่ก็สิมีการ บริหารร่างกายนะครับ นะครับ การบริหารร่างกายให้อ่า กล้ามเนื้ออยู่ตัวนะครับให้ เป็นศาสตร์ทางการออกกำลังกายเนาะนะครับ นะครับให้กล้ามเนื้ออยู่ตัวก่อนก็สิประมาณประมาณครึ่งเพลงนะครับ ก็จะเป็นเพลงช้านะครับ อ่าตอนนี้ก็จะเป็นเพลงเร็วนะครับนี่ครับ เต้นอยู่นี่เป็นเพลงเร็วนะครับอ่าแอโรบิคแดนนะครับในงาน อ่าการส่งเสริมการออกกำลังกายนะครับ อันนี้เป็นทีมของหมู่บ้านนะครับของสตรีแม่บ้านนะครับ ของบ้านเราตามานะครับ ตำบลโนนแดงนะครับ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับ อันนี้เป็นทีมนะครับทีมนี้ส่งเข้าประกวดนะครับ ในงานประเพณี ปีใหม่นะครับของอำเภอบรบือนะครับได้ลำดับที่อยู่นะครับ รู้สึกว่าสิได้ลำดับที่อยู่นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็น ทีมนะครับทีมที่ส่งเข้าแข่งขันนะครับ ก็สนับสนุนโดย หน่วยงาน ในพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะครับทั้งสองนะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นอองค์การบริหารส่วนตำบลโนนแดงนะครับ นะครับผู้ให้การสนับสนุนหลักนะครับ นะครับ ก็ ส่งเข้าประกวดแข่งขันนะครับมื้อนี้ก็เป็นมหกรรมการออกกำลังกายนะครับ อ่าเป็นนโยบายของท่านนายอำเภอนะครับ บรบือนะครับ อ่าเพิ่นก็เลยได้เอามา อ่า เต้นในงานนะครับในงานนะครับการ ส่งเสริม การออกกำลังกายนะครับหลังหลังอันนี้เป็นเวลาหลังเลิกงานนะครับนี่ครับ เวลาประมาณห้าโมงแลงนะครับนี่ครับ นะครับก็เต้น พร้อมเพรียงนะครับ สวยงามพร้อมเพรียงเลยทีเดียวนะครับ ครับก็ ถือว่าเก่งอยู่นะครับ นะครับ ในช่วงนี้ก็ จักหน่อยก็จะเป็นเพลงช้านะครับอยู่ช่วงช่วง ช่วงก่อนก็มีนะครับในช่วงหลังก็มีนะครับตอนนี้เริ่ม เริ่มจะเป็นเพลงช้าแล้วเริ่มจะกายบริหารแล้วนะครับตอนนี้นะครับ กายบริหารหลังการออกกำลังกายนะครับเป็นศาสตร์ของการออกกำลังกายของเพิ่นนะครับ นะครับอันตัวนี้คือ เป็นการ warm warm up นะครับ warm up หลังการออกกำลังกายนะครับ อีกเทื่อนึงนะครับก่อนกับ warm นะครับหลังกับ warm นะครับ นะครับ ประมาณเป็นการโดนเติบแล้วนะครับ อ่านี่ก็คือการ เป็นการยืดเส้นยืดสายยืดกล้ามเนื้อคือเก่านั่นแหละครับนะครับ ให้กล้ามเนื้ออยู่ตัวให้กล้ามเนื้อให้บ่เก็บนะครับ กล้ามเนื้อบ่เก็บนะครับ ในการผู้บ่เคยเฮ็ดก็สิเก็บคิงเด้นะครับ นะครับช่วงนี้ก็ เป็นการ ยืดช่วงหลังนะครับ การยืดช่วงหลังนะครับนะครับ อ่าก็เมื่อกี้เต้นไปแล้วนะครับตอนนี้เป็นการยืดนะครับ อ่ายืด กล้ามเนื้อนะครับ นะครับเป็นเพลงช้านะครับตอนนี้ครับตอนนี้เป็นเพลงช้าแต่ว่า บ่สามารถเอาเพลงใส่ให้ได้นะครับเนาะเนื่องจากอ่า อ่าย่าน ไปเกี่ยวกับของกับอ่า ลิขสิทธิ์นะครับเพลงของเพิ่นนะครับ ก็เลยได้ชมรับชมแต่เป็น ภาพกิจกรรมนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นงวกซ้ายงวกขวาไปนะครับ นะครับยืดหน้ายืดหลังไปนะครับ ตามสเต็ปนะครับตาม ท่าตามตามท่าของเพิ่นนะครับ อ่าเพิ่นก็สิมีท่าอยู่นะครับเพิ่นก็เฮ็ดคือกันเด้นะครับพร้อมเพรียงกันนะครับ เฮ็ดให้กันพร้อมเพรียงกันนะครับให้ สวยงามนะครับ ให้สวยงามพร้อมนะครับให้ อ่ เป็นประโยชน์พร้อมนะครับ นะครับ เพิ่นจั่งได้เอิ้นว่าแอโรบิกนะครับแดนซ์นะครับ ความสวยงามและ การมีประโยชน์นะครับ มานำกันนะครับ ได้ออกกำลังกายพร้อมนะครับสวยงามพร้อมนะครับ เบิกบานใจพร้อมนะครับได้มาเต้นนะครับทุกๆคนนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะฮอดท่าจบแล้วนะครับ ยืดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ประมาณครึ่งเพลงคือกันนะครับ ตอนยืดนี่นะครับ ก่อน ก่อน ครึ่งเพลงนะครับ หลังก็อีกครึ่งเพลงคือกันนะครับเต้นเพลงหนึ่งนะครับ รวมเป็น สองเพลงพอดีนะครับประมาณ หกถึงเจ็ดนาทีนะครับโดยประมาณนะครับ นะครับ ยืดไปครับ ยืดไปตามสเต็ปเพิ่นนะครับ เนื่องจาก ก็สิบ่มีอรรถรสในการชมปานใดดอกนะครับเนาะ เพราะว่าบ่สามารถเอาเสียงเพลงใส่ได้นะครับ นะครับ นะครับอันนี้ก็ขยับเข้ากันแล้วนะครับก็คือที่มันจบนะครับ โอ้บ่ทันได้จบครับมีอีกครับมีอีกท่าหนึ่งนะครับนี่ครับ ท่าดึงซ้ายดึงขวานะครับ ดึงหน้าดึงหลังนะครับ นะครับมีอีกนะครับ บ่ทันได้จบนะครับบ่จบง่ายๆนะครับ นะครับ ก็ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดไปนะครับเบิ่งเพิ่นเฮ็ดไป นะครับ นี่ก็สิแม่นจบครับตอนนี้ครับนะครับทุกๆคนครับสวัสดีครับ